ฝนตกไปได้ไม่นานนี้นะครับผม หญ้ายังเขียวเหมือนเดิมนะฮะ พ่อหญ้าเขียวเหมือนเดิม
อ่า ไม่ช่างเขาว่าติดไฟนะ
แล้วฮะ
อัมปกรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผม
ถ่ายพี่ตั้นด้วยครับ
พี่ ไปไหนกันครับ
วันนี้เราไป ไหนกันครับ
ก็ไปที่ไหนแล้วพ่อ
อ๋อไปเกาะจันทร์ครับลูกค้านัดดูบ้านแต่ไม่รู้ว่าไงเนี่ยฝนตกเยอะเลยดูข้างหน้าดิ
อ๋อ ดูดิไม่ค่อยหันไปดูอ่ะติว
เออ
ฝนตกน้ำมันน่าจะขังอ่ะ
ฝนตกเยอะเลย
มันตกเยอะมากเลยครับ
โอ้โห น้ำขังไว้เนี่ยต้องดูได้ลูกค้าจะมาได้หรือเปล่าต้องดูนัดไว้บ่าย 3ตอนนี้เที่ยงอยู่
โอ้ น่าจะ อันนี้เที่ยงอยู่บ่าย 3ก็ได้ไปถึงทันก่อนนะฮะ
เออ ฝนตกเยอะเลยนะติวนะ
ครับ
ตกเยอะนะมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะฮะ
เออ
มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ
ถามพี่ตั้นได้เป็นไงบ้าง
พี่ต้าเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้อยู่ข้างหลังอ่ะหนาวไอ้ติวเวอร์
หนาวเลย
หนาวเลยฮะ
<laughs> เม
หนาวเลื่ยครับ
อเช้าเรานัดดูลูกค้าที่พนัสหนึ่งรายนะครับบ้านที่พนัส
นี่ จะได้อีกหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
และอีกหนึ่งรายไปนี่ลูกค้ามาที่เกาะจันทร์นะครับ
ไปต่อกันไปต่อจันได้ไหมครับ
ใช่ครับ
เกาะจันทร์ก็ได้เอาไปถึงก่อนนะฮะ
เราไปถึงก่อนอยู่แล้วแต่เราต้องไปหากินข้าวอะไรก่อนไหม
ไปหาดิเจ้าตอน
กินข้าวก่อน
ตรงไหนดีอ่ะ
ครับ
กินตรงไหนก็ได้ฮะ
ที่ตรงไหนได้ครับ
โอเคเดี๋ยว ตัดไปเลยครับปึ๊บ
อ้าวอันนี้มาแวะกินกับข้าวก่อนแล้วครับผม
อ้าวนี่กินผัดไทยก่อนครับ
แล้วครับ โอ้ย โอ้โห
น่ากินนะลูก
น่ากินครับผม อันนี้กินเติมแรงก่อนที่จะไปอันนี้ใช่ไหมครับคุยกับลูกค้า
ที่เกาะจันทร์ลูก
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะโพ ตลาดเกาะโพอยู่นู้นถ่ายเลย
นะฮะ
นะ นี่อยู่ข้างหลังตลาดเกาะโพอยู่แถวหน้าวัดเกาะโพนะ
อ๋ออ๋อเหรอครับผม
ครับ
แล้ว สั่งแค่คนเดียวหรือว่าไงฮะ
อันนี้ท่านเอาอะไรสั่งอะไร
กะเพรารวมครับผม เจเตอร์เอาอะไร
สะบัดได้เลยครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดทะเลนะครับผม ติวเตอร์
เดี๋ยวครับ
ว่าแต่ทำไมติวเตอร์ถึงอันเนี้ย
ไปครับ
จะได้สั่งอะไรครับผัด
น่ะ
สวัสดี
เขากินหน่อยดิสองคำสองคำหมด
ผัดทะเล
ได้ไหมติวสองคำหมดอ่ะ
ได้ครับเจอผมเลยที่ไหนครับ
อันนี้วางก่อนวางก่อนติว ติวเตอร์จะเอามาดูทำไมอ่ะวางก่อนนะสั่งไปแล้ววางไปก่อนติวเอ้ย
ก็อยากมาดูที่ไหนครับ
แล้วจะดูทำไมอ่ะ
นี่นะ
เราสั่งไปแล้วเราก็ถือว่าดูแล้วนะติวใช่ไหมพ่อก่อน
ผัดไทยยังดูได้อร่อยเนี่ย
นะฮะ ไม่บีบมะนาวเลยฮะ
หยิบไปแล้ว
มะนาว พวกเราสองคนยังไม่ได้เลยติว ติวเตอร์ พวกเราสองคนยังไม่ได้เลยอ่ะ ขอกินของพ่อกรคำละคำได้ไหม
ลองชิมนี่ลองชิมเนี่ย
อ่ะ
ลองชิมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยลองครับผม <laughs> ให้ติวเตอร์ลองชิมก่อน
อันนี้จะลองชิมไหม อร่อยจริงนะไม่ไร อร่อย
เปรี้ยวไหมติว
ไปที่กินที่กรุงเทพ100 กว่าบาทนะเนี่ย
ถามหน่อยติวอร่อยไหม
อะไรครับ
เอาจริงดิ
จริงครับ
โอเคครับ แซ่บไหมพ่อ
อร่อยครับ
อันนี้แบบ รออาหารของนิวตันก่อนไหมนะ
เนื้ออาหารของผมด้วยครับ
โอเค
ทำไมครับ โอเคนะครับผมขอตัดภาพไปนะครับ
มาแววมาแววได้เลยนิตัน
ครับกะเพราครับ
โอ้โหกะเพราเลยเนี่ยทะเลเหรอ
ครับผม
เกียวได้อะไร ข้าวผัด
บัตรนี่
ผัดทะเลนี่พ่อ
กินเร็วมากเลยพอก่อนนะ
อันนี้อะไรนะ ผัดไทยกุ้งสดนะครับโอ้โห
ไทยครับ พอก่อน
เอาเลยลุยเลยลูก
พอก่อนกินเร็วมากเลยนะ
ให้กินเร็วดิพอนิตันแบ่งด้วย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวลุยไป
ครับผม
เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมขอกินก่อนนะครับ
ครับ อ้าวเมื่อกี้นี้อยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็มาตรงนี้ได้ไงนะพ่อ
อ้าวขับรถมาแล้วครับจะถึงแล้ว บ้านเราเนี่ยอยู่ เข้าซอย3นะลูก
เหรอครับ
ตรงข้าม CJ เกาะจันเนาะ
ซอย 3ตรงข้าม 4J ซอย
เกาะจันนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะถึงโรงเรียนอนุบาลเกาะจันเห็นไหม
เห็นครับ
เนี่ยรู้ว่าโรงเรียนอนุบาลเกาะจันน่ะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเลยเนี่ยประถมประจำอำเภอเกาะจันเลย
กำแพงเหลืองเลย อ๋อ เหรอครับผมอันนี้ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ตรงไปครับพอสุดรั้วโรงเรียน ก็เลยประมาณ50 เมตรก็จะถึงโครงการของเราแล้ว
อ๋อนะครับ ถึงโครงการแล้วฮะ
นี่ตั้นไปใส่ อะไรนะ
ไปใส่แล้วฮะ
เข็มขัด มันก็เลยมีเสียงร้อง เดี๋ยว
ก็แบบ
ก็ถึงแล้วเนาะ
ก็ใกล้ถึงแล้วไงครับ โอ้โหวันนี้แบบฝนได้
ฝนตกเยอะเลยอ่ะ
ฝนตกกันฝนตกนองนะครับผมนอง
ชุ่มฉ่ำเลยเนาะชุ่มฉ่ำเนี่ยถึงแล้ว
ดีแล้วครับ
เลยรั้วโรงเรียนเมื่อกี้มา50 เมตรก็ถึงแล้วนะโครงการเรา
เนี่ยฮะ ทางเข้าเนี่ยฮะ
ครับผม
อันนี้แบบทำออกมาเองใช่ไหมทางเข้าอะ
ครับผมถนนคอนกรีตของเรา
ครับ
กว้างๆเลย นี่ดีนัดลูกค้าไว้
กว้างกี่เมตรอะพ่อ กว้างกี่เมตร
นัด
เออ
นี่นัดลูกค้าไว้ลูก
อ่า
เดี๋ยวสักพักเขาก็มามั้ง
สักพักแล้วครับ
เดี๋ยวไปนั่ง ไปดู บรรยากาศในบ้านกันก่อน
อ่า บรรยากาศบ้าน
นี่ไงบ้านเราเนี่ยพานัดเข้ามาดูหลังนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไปเลี้ยวก่อน
แอปมาดูตรงนี้
เดี๋ยวไปเลี้ยวก่อน
โอเคครับ
เลี้ยวกลับก่อน
ตรงนี้จะเลี้ยวกลับก่อนนะ
ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน ตรงนี้เราหลังนี้เราก็ทำมา
ตอนนี้กำลังทำแล้วฮะ
เดี๋ยวจะเอาช่างมาลงตรงนี้ด้วยเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ ก็แบบประมาณเร็วๆนี้ครับ
<laughs>
โอเคฮะแล้วอันนี้มันแบบ อันนี้โครงการใครนะเชื่อมต่อแล้วนะฮะ
โครงการเราเนี่ยแหละเป็นโครงการ
โครงการ เป็นโครงการเก่านะฮะ
เฟสแรกที่เกาะจันทร์ของเรา
อ่า จริงนะบ้านในสไตล์หินกาปะไป
มีหินกาบด้วยวะเนาะ
ครับ
นัดลูกค้าโอ้บรรยากาศดีอ่ะด้านลงไปถ่ายนี่
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะฮะ
ลงไปถ่าย ลงได้ไหมฝั่งนู้นลง ค่อยๆลงนะ
ไม่น่าได้พ่อ มันชิดถนนเกินนะฮะ อันนี้สร้างแล้วสองหลังมีลูกค้าอยู่แล้วหลังหนึ่งใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
สร้างสองที่ไหนครับสามลูก
สามสาม
อืม
ความหมายก็คือแบบ
ลงไปลง
เสร็จแล้วไง เออ ฮึบ เดี๋ยว โอ้ยอย่า ฝนตกไปได้ไม่นานนี้นะครับผม หญ้ายังเขียวเหมือนเดิมนะฮะ พ่อหญ้าเขียวเหมือนเดิม
ใช่ นี่ช่างเขามาติดไฟนะ
แล้วฮะ เย็นเนาะ <laughs> ตอนนี้เย็นแล้วพ่อ
ครับ ไฟ ก็
อันนี้แบบเปิดระบายอากาศหน่อยฮะ ให้อากาศถ่ายเทครับผม มี2ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็3ห้องนอนนะฮะ แล้วก็1ห้องโถงใหญ่นะครับ
เปิดไฟไว้พี่ไว้ พาชม นี่ ไฟเราเปลี่ยนได้เลย อ๋อไม่ได้
อืม
มาติดกระจกให้แล้ววันนั้นช่างมาติดกระจกให้แล้ว
สุด เออ ติดแล้วจริงด้วยฮะ
อ๋อ
ระบายอากาศได้ดีมาก
มี
ฮะ
ไม้กวาดไหมเรามีไม้กวาดไหมติวไปไหน
อยู่ข้างหลังครับผม
อ๋อ
ไม่ก่อนไม่ได้เอามาฮะ เอ้ย ปึ๊บ มีแค่ไม้ถูอะพ่อ
<laughs>
ถูไป
ก็เราถูไปแล้วนะ
ครับ สดาก่อนก็ถูแล้วนะ
เดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันเปียก ถูข้างหน้าแล้วกัน
ครับ นี่คือ โฟร์แมนเขากำลัง ถูพื้นอยู่นะครับผม ถูพื้น หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม
นี่ก็กินข้าวอร่อยไหมล่ะ
อร่อยฮะ
ร้านอร่อยนะตรงนั้นเนาะ
อร่อยเพราะแย่งพ่อกรนะ
เกาะโพ กินอะไรนะ
กะเพราครับ
กะเพราเผ็ดไหม
เผ็ดครับผม
แล้วก็พ่อกินในนี้ ผัดไทยกุ้งสด
มันสดตรงไหนอะพ่อ
อ้าวก็กุ้งสดไง
เขาแบบลวกแค่นิดเดียวก็มาทำอะฮะ
ไม่ใช่กุ้งแห้งไง
อ๋อแบบเด้งๆอะฮะกุ้งสดเด้งอะฮะ
ครับผม
ว้าว หญ้าแบบเขียวขจีเลยนะพ่อ ปกติ
เนี่ยเปิดไฟแล้วสวยไหม
นานๆทีแบบ มันก็อันนี้เนาะแบบรดน้ำไว้เยอะๆหน่อยอะ ให้หญ้ามันเขียวชอุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำน้ำอะฮะ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วอันเนี้ยฝนแบบ เหมือนเขา ให้ฝนตกลงมาให้หญ้าเขียวขจีใช่ไหมติวเตอร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วครับผม อันนี้ถามหน่อยติวเตอร์
ครับ
ว่าแต่
มาแดกครับ
ไก่อะไรมั่งอะ ไก่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ อะไรอีกครับ
พี่เดครับ
CJ และเซเว่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โลตัสด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบซื้อขนม
ทำไมพูดแต่ใช่ครับ
ชอบซื้อขนมไหม
หนม
ขนมอะไรครับ
หนมที่ อื่นครับอร่อยมาก
อร่อย ขนมไง
หนม
ก็ขนมก็คือขนมมาเตียว
ขนมนี่คือขนม
พูดเร็วพูดเร็วๆเกิน อันนี้ฝนเริ่มจะตกอีกแล้วนะฮะ
จะเอาไปถ่ายดูหน้าบ้านใช่ไหม
ยังนะครับ อะไรนะฮะ
นู่นน่ะถ่ายข้างนอกดูยัง
ฝนมันเริ่มตกอีกแล้วครับผม
เนี่ยถ่ายดูหน้าบ้าน เห็นไหม
ว้าว
เออ
ใหญ่มากเลยหลังนี้ พี่เกาะจันนะฮะหลังนี้ใหญ่มากเลย
โอเค โอเคครับก็ฝากด้วย
ก็แบบขอฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เกิดตอนเดียวกันที่ครับ
และคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็ กดติดตามไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ฝนจะตกอีกแล้ว